สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่ในรายการ Kids Start TV ตอนนี้นะคะทุกคนอยู่กับไข่มุกนะคะ ในตอนโชว์ของรักค่ะ วันนี้นะคะเราจะมีน้องๆเนี่ยมาบอกเล่าเกี่ยวกับขนมที่น้องๆนะคะ ชื่นชอบมากที่สุดเลย เราไปพบกับแขกรับเชิญของเราได้เลยค่ะ 3 คนนะคะ น้องน็อตนะคะ น้องข้าวหอม และน้องเมฆค่ะ ไปพบกับน้องๆได้เลยค่ะ เราไปพบกับน้องคนแรกเลยนะคะ น้องข้าวหอมค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่ไข่มุก
สวัสดีค่ะ วันนี้น้องข้าวหอมเนี่ยเตรียมอะไรมามั่งคะ
เตรียมขนมมา3อย่างค่ะ
หูยมี3อย่างเลย แล้วขนม3ชิ้นเนี้ยเนี่ยมีชิ้นไหนที่น้องข้าวหอมเนี่ยชอบมากเป็นพิเศษไหมคะ
ก็คือชิ้นนี้เลยค่ะ เป็นมันฝรั่งพริงเกิลค่ะ
รสชาติมันเป็นยังไงคะเนี่ย
มันจะหวานหวานเค็มๆ เปรี้ยวๆ ค่ะ พอรวมกันแล้วก็อร่อยมากๆเลยค่ะ
อย่างขนมชิ้นที่2เนี่ยเป็นยังไงมั่งคะ
อันนี้นะคะจะเป็นช็อกโกแลตค่ะ ขนมอันนี้นะคะจะแบ่งเป็น2ส่วนค่ะ ส่วนที่1นะคะจะเป็นบราวนี่ค่ะ ส่วนที่2จะเป็นช็อกโกแลตรสสตรอเบอรี่ค่ะ
แล้วอย่างชิ้นสุดท้ายเนี่ยมันคืออะไรเอ่ยแล้วรสชาติเนี่ยมันเป็นยังไงคะ
มันคือแครกเกอร์ค่ะ เป็นสอดไส้ชีสนะคะ ชีสหวานๆ เค็มๆ รวมกับแครกเกอร์กรอบๆ อร่อยมากๆเลยค่ะ
3ตัวนี้เนี่ยน่าสนใจมากเลยนะคะ ไม่ทราบว่าน้องข้าวหอมเนี่ยชอบกินในเวลาไหนมั่งคะทั้ง3ตัวเลย
อันนี้นะคะก็จะชอบกินตอนดูโทรทัศน์ ดูการ์ตูน ดูทีวีอะไรแบบนี้ค่ะ
ค่ะแล้วอย่างชิ้นต่อไปล่ะคะ
กินตอนทำการบ้านค่ะ เพราะว่าจะทำให้ไม่เครียดค่ะ
เราจะฟินกันสุดๆเลยใช่ไหมคะเราจะฟินมาก
ใช่ค่ะ
แล้วชิ้นสุดท้ายล่ะคะเป็นยังไงบ้างคะ
อันนี้เอาไว้กินรองท้องตอนที่ไปโรงเรียนแล้วตื่นสายได้ค่ะ เพราะว่ามันรองท้องได้อยู่ค่ะ กินกับนมอะไรแบบนี้ค่ะ
เป็น3ตัวที่เรากินกันประจำแล้วเราเห็นกันประจำกันอยู่แล้วนะคะ เดี๋ยวท่านผู้ชมมาดูกันนะคะว่าน้องอีก2คนเนี่ยจะนำอะไรมาเสนอเรานะคะ ไปติดตามกันเลยค่ะ วันนี้นะคะขอบคุณน้องข้าวหอมมากเลยนะคะ ที่มาแบ่งปันขนมที่น้องเนี่ยชื่นชอบให้กับพวกเราฟังนะคะ ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
ต่อไปนะคะ ไปพบกับแขกรับเชิญคนต่อไปได้เลยค่ะ น้องเมฆค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดี
สวัสดีค่ะ วันนี้น้องเมฆเตรียมอะไรมาคะ
วันนี้ผมเตรียมฝอยทองมาครับ
ฝอยทองเนี่ยรสชาติมันเป็นยังไงคะช่วยบอกให้พวกเราเข้าใจ
รสชาติมันหวานแล้วก็สีมันสวยด้วยครับ
แล้ว อย่างทองหยิบทองหยอดเนี่ยก็รสชาติแล้วก็สีคล้ายๆกันทำไมน้องเมฆถึงเลือกเป็นฝอยทองคะ
เพราะว่าฝอยทองมันเป็นเส้นๆผมชอบมันเพราะว่ามันเคี้ยวสนุกดีครับ
แล้วอย่างขนมชิ้นอื่นเนี่ยน้องเมฆมีชื่นชอบอะไรอีกไหมคะนอกจากฝอยทอง
น่าจะเป็นพวกกัมมี่แบร์หรือว่าเค้กครับ
แสดงว่าเป็นคนชอบเคี้ยวใช่ไหมคะชอบขนมอะไรที่มันต้องเคี้ยวนิดนึงใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
แล้วพี่แอบได้ยินมาว่าแม่น้องเมฆเนี่ยก็ชอบกินฝอยทองใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ถ้าพี่อยากให้น้องเมฆเนี่ยเชิญชวนผู้ชมเราเนี่ย กินฝอยทองหน่อยน้องเมฆจะพูดว่ายังไงคะ
ฝอยทองมันมีรสชาติ หวานแล้วก็ มันเคี้ยวสนุกดี สีสวยด้วยครับ ถ้าเกิดอยากกินหาซื้อเอาเองนะครับ ผมไม่แบ่งของอร่อยให้
โอเคค่ะ เดี๋ยวท่านผู้ชมนะคะ ลองไปตัดสินใจกันเอาเองนะคะ ว่าขนมของน้องเมฆเนี่ยน่าสนใจมากแค่ไหน เดี๋ยวเราไปติดตามคนต่อไปกันเลยค่ะ เรานะคะไปพบกับน้องคนสุดท้ายได้เลยค่ะ น้องน็อตค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้น้องน็อตเตรียมอะไรมาคะ
เป็น เลมันฝรั่งตาคารามูโจค่ะ
แต่เท่าที่พี่รู้เนี่ย ถ้าเป็นมันฝรั่งเนี่ย ส่วนมากเนี่ยจะเป็นยี่ห้อเลนะคะทำไมน้องน็อตถึงเลือกคารามูโจ้ล่ะคะ
เพราะว่าตัว มันฝรั่งนะคะมันบางมากค่ะ เลยทำให้ผงรส hot chili มันสามารถเข้าไปถึงตัวเนื้อมันฝรั่งทอดได้ง่ายค่ะ แล้วมันก็เลยทำให้เข้มข้นแล้วก็เผ็ดมากๆค่ะหนูเลยชอบค่ะ
แล้วคารามูโจ้เนี่ย มันแปลว่าอะไรไหมมันแปลว่าอะไรอะคะช่วยบอกให้พี่แล้วก็เพื่อนๆฟังหน่อยได้ไหมคะ
ก็คือคำว่าคารานะคะ ก็คือแปลว่าเผ็ดค่ะ ส่วนคำว่ามูโจแปลว่ามากค่ะ ถ้าเอามารวมกันก็จะแปลว่าเผ็ดมากค่ะ
อืมโอเคค่ะน่าสนใจมากๆเลยนะคะกับขนมที่น้องน็อตเนี่ยได้เตรียมมาวันนี้นะคะเพื่อนๆคิดยังไงเดี๋ยวลองไปโหวตกันดูนะคะสำหรับวันนี้นะคะขอบคุณน้องน็อตมากเลยค่ะขอบ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
หลังจากที่เพื่อนๆนะคะได้ฟังน้องๆทั้ง3คนแนะนำเพื่อนๆเนี่ยชอบขนมชิ้นไหนนะคะคอมเมนต์บอกได้ที่ด้านล่างเลยนะคะ ฝากติดตามผลงานนะคะของพวกเราได้ทาง Kids Start TV แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe คลิปนี้เยอะๆด้วยนะคะขอบคุณค่ะ